Mu-x 1.9 Elegant Smart นะครับ ล่าสุดของเราตอนนี้ Elegant จะออกมาเยอะหน่อย งานด่วนงานเร่งขอให้บอกแต่รับประกันว่าดูแล สุดยอดทุกคันเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุ metro ชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้มาแปลกกันนิดนึง ผมต้องใส่แว่นพอดีเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาไปรักษาตามานิดหน่อยนะครับ ก็ขอใส่แว่นเพื่อกรองแสงสักนิดนึง วันนี้ผมพามาดู Mu-x 1.9 Elegant Smart นะครับ ล่าสุดของเราตอนนี้ Elegant จะออกมาเยอะหน่อย เพราะว่าเหมือนว่าช่วงนี้เขาจะมาเร่งผลิตตัวนี้กันจากทบมาจากตอนที่ไม่มีรถส่งมอบกันตอนก่อนช่วงนู้นนะครับสำหรับ Elegant Smart ราคาปรับลง10,000จาก Elegant ตัวเก่านะครับ ก็ตัวนี้พร้อมสีขาวมุกจะอยู่ 1,361,000 บาทนะครับ เดี๋ยวคันนี้ไปทางแม่สอดเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้จัดแต่งอะไรแบบไหนกันบ้าง งานด่วนงานเร่งขอให้บอกแต่รับประกันว่าดูแล สุดยอดทุกคันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคันนี้เป็น Elegant Smart สีขาวมุกนะครับ เครื่อง 1.9 ตกแต่งเน้นที่ภายนอกเลยนะครับคันนี้ตามใจลูกค้าเลยชอบแบบไหนขอให้บอก ด้านหน้าก็จะเป็นไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงด้านบนเลยนะครับ จะมีติดตัวอักษรฝากระโปรงตัว Redefine นะครับ ก็ติดตั้งเสริมกันไป พอติดกับสีขาวแล้วจะดูเด่นขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้าหลังลูกค้าเลือกเป็นของแบรนด์ Vazooma นะครับเว้ามีตัดแดง Vazooma ก็จะเน้นเป็นทรงสวยๆผู้หญิงผู้หญิงหน่อยเจ้าของรถคันนี้ก็เป็นผู้หญิงนะครับคันนี้มาด้วยงานมาตรฐานงานไทยของเรานี่เองล้อ Lenso Black Angel แล้วก็มีเหลี่ยมมีมุมจะเข้าไปแบบว่ามีเป็นช่องอะไรพวกนี้หน่อยจะสวยแล้วก็ปัดขอบเป็น milling เป็นสีดำเงามาพร้อมกับยางเดิม Bridgestone นะครับยางเดิมติดรถนะครับคันนี้ Bridgestone Dueler สเปคสวยๆ265 60 18 นิ้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งลายยอดฮิตที่ลูกค้าเลือกกันเยอะนะครับ ตัว Black Angel 9 ถ้าท่านใดชอบก็บอกร้านได้เลยตัวแทเลนโซ แล้วก็งานคิ้วซุ้มล้อ 3 นิ้วสีดำด้านนะครับ จัดแต่งเต็ม ด้วยช่างฝีมือ เพราะต้องมีบากมีอะไรเพื่อให้เข้ากับตัวชุดสเกิร์ตนะครับ คิ้วซุ้มล้อยาว อีกหนึ่งจุดที่ความเท่ไม่หยอกก็คือในส่วนของตัว wrap หลังคาดำครับช่วงนี้ wrap หลังคาดำมาบ่อยมากก็ wrap ครึ่งคันบนไปเลยพร้อมกับหูกระจกนะครับ wrap หลังคาดำจัดให้งานเนียนๆตัวนี้เป็นงานสติกเกอร์ wrap เปลี่ยนสีรถโดยเฉพาะนะครับอายุการใช้งานก็อยู่ที่ดูแลรักษาเลย3ปี5ปีสบายๆนะครับ ผมแจ้งจด2สีให้เลยเรียบร้อยซุ้มล้อหน้าหลังก็จัดให้นะครับ3นิ้วดำเงามีทั้งดำเงาดำด้านนะครับแล้วแต่เลือกแต่อันนี้ก็คือทำให้มันรับกับตัว ในส่วนของตัวหลังคาดำที่ติดไปด้านบนได้เลย ในส่วนของตัวสเกิร์ตชายล่างก็ยังเป็น Vazooma เหมือนกันก็อย่างที่บอกนะครับลูกค้าเลือกเป็นเซ็ตสเกิร์ตหน้าหลังเป็นของ Vazooma นะครับ แต่คาดเอวตัวนี้เป็นคาดเอวมีไฟนะครับก็จะติดเป็นไฟหรี่นะคาดเอวมีไฟของค่าย Freeform นะครับตัวนี้ ติดตั้งให้เรียบร้อยทำให้ดูสวยก็ตัดดำกันไปเป็นเซตๆเลยนะครับดำตัดแดงดำตัดแดงแล้วก็พื้นขาว ตัวคาดเอวค่าย Freeform กันรอยท้ายก็ค่าย Freeform เหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้ ก็จัดกันไปใช้งานกันสบายๆเดี๋ยวคันนี้ขึ้นสไลด์ไปส่งถึงแม่สอดเลยนะครับคันนี้มีคันเร่งไฟฟ้าด้วย เป็นคันเร่งไฟฟ้า A-Box เวอร์ชัน3นะครับ อีกหนึ่งจุดก็ที่เสริมกันประจำก็คือในส่วนของเจ้าตัว พรม 6D ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำตาลเข้มหรือสีช็อกโก้นะครับ เราก็มีบริการลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สั่งเลือกสีกันได้นะครับ จัดให้ปูให้พร้อมรับรถสวยๆไปเลยทีเดียวนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่แต่งเน้นภายนอกสวยๆเลยนะครับคันนี้ รับประกันว่าเด่น ไม่เป็นสองรองใครในแม่สอดแน่นอนครับ ทั้งล้อทั้งหลังคาจัดให้แบบสวยๆ ภายในก็เรียบๆหรูๆนะครับคันนี้สำหรับภายในคันนี้นะครับก็เน้นมาตรฐานเดิมๆนะครับอย่างที่บอกก็มีเสริมตัว พรม 6D แล้วก็ติดคันเร่งไฟฟ้าเพิ่มเติมไปนะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้า A-Box เวอร์ชัน3ติดตั้งเข้าบล็อกเข้ารูปสวยงามนะครับอื่นๆจะเน้นเป็นภายนอกมากกว่านะครับ ภายในเจ้า MU-X เรามันสวยดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรมากถ้าสำหรับเป็นตัวพวกรุ่นท็อปๆขึ้นไปคันนี้ปลายทางแม่สอดเดี๋ยวขึ้นสไลด์ไปนะครับ จัดให้ถึงที่ มีทีมงานไปดูแลอธิบายตัวรถทุกอย่างให้ครบ ถ้าประสงค์จะเป็นรถสไลด์ก็สามารถส่งกันมาเช็คราคาได้นะครับชำระกับ ตัวรถสไลด์โดยตรงได้เลย ค่าบริการก็แล้วแต่ระยะทางนะครับแต่ว่าผมมีทีมงานติดไปด้วยเพื่อส่งมอบโอเคสำหรับคันนี้นะครับ Mu-X 1.9 Elegant Smart สีขาวมุกก็จบกันไปนะครับสำหรับคันแต่งสวยๆคันนี้ ชอบแบบคันนี้หรืออยากปรับเปลี่ยนตรงจุดไหนก็ทักทายหาอินหรือทีมงานกันได้นะครับจัดการให้ได้หมด ดูแลให้ได้นะครับหรือสงสัยมีข้อสงสัยเรื่องการตกแต่งหรือว่าออปชั่นตัวรถทักทายหาก็ได้อินยินดีบริการตอบให้ทุกคำถามครับ วันนี้ก็จากกันไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรอมาดูคลิปหน้ากันว่าจะมีอะไรเด็ดๆอีกบ้าง สวัสดีครับผม